เมื่อเครื่องในมันกรอบแล้ว เฮาก็จะเอาพริกมาแข่น เอาพริกทอดไปเลยครับ ทอดมันหอมๆ โอ้ ควันจุ้งๆ ฟังนี่นุ่มเลย เมื่อมันหอมมันก็ปิดไฟเลยก่อนครับ ปิดไฟก่อน เดี๋ยวรอมันเย็นแล้วค่อยมาปรุงกั๋น เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับ ตักใส่นี้ มันยัดน้ำมัน ตักจ่าไปเนาะ โอ้ ตอนนี้อย่างหอมแล้วครับ หอมสดๆ หอมสดๆ แปลเป๋นไทยกำเนาะ เขาว่าได้ เหลือน้ำมันล้างนิดหน่อยนึ่ง เฮาจะเอาพริกไปเจียวครับ เอาไปผัดให้มันหอมๆ เฮาก็จะเอาเครื่องในที่ใส่ไปตวยครับ ไปคั่วตวยมันกำนึ่ง นี่แหละครับ สูตรแบบบ้านๆ บ่มีใผเหมือน แล้วก็บ่เหมือนใผครับ ตอนนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วครับ ขอสมามาคอมแกงให้หน่อยเนาะ เครื่องปรุงมีประมาณนี้แหละครับ นี่มันเย็นแล้วก็จะใส่หม้อไปเลยนี่ มันบ่ทันใจ๋กะ มั่งใส่ มั่งใส่ดู โอ้ กลนพอดีครับ เครื่องปรุงหมากคงหมากแคนเฮาตำเรียบร้อยหมดละ ตำหอมขาว หอมแดง หอมบัว หอมเตียม หมากแคนใส่หมดละ ขาดอย่างเดียว ขาดไอ้หอมด่วน คนไทยว่าขาดสะระแหน่ ดูท่าทางมันจะขาดๆ เกิน ตอนนี้ก็ใส่ นี่ถึงขาดแน่นอนแล้วครับ เมื่อกี้เฮาใส่บ่หลายครับ ตอนผัดพริกอะ ใส่ไปเลยสามจ้อน ปืนปี้น้อง แล้วก็ใส่นี่ไอโอดีน ไม่เดียวพอ บ่ต้องใส่หลายครับ ประมาณนี้นะครับ เครื่องปรุง ถ้าจะหื้อมันดีต้องหนีด หนีด หนีดแบบนี้นะครับ โซ่ลาบ เดี๋ยวคนโคเลโคเลมันบ่เข้าพริกเข้าเกลือครับ เมนูนี้บ่มีข้าวคั่วเน่อครับ เพราะเป๋นลาบ ลาบสูตรเหนือ เกือบดั้งเดิม ก็ยากก็แป๋งไปนะครับ อยากได้กิ๋นนั่นครับ กิ๋นผักกิ๋นไม้บ่อยมันก็จะบ่ใค่ลำเนาะ มีจิ๊นมีป๋า ใส่สูตรกันไปนะครับ ตอนนี้ลาบมันก็จะเสร็จแล้วครับ หน้าตาออกมาน่ากิ๋นขนาดครับ เอาไปตักใส่ถ้วยเนาะ โอ้ ถ้วยนี่อย่างก้นลึกนี่ อย่างเปลืองเลย ตั้งเต็มสักเตื้อนี่ แดงปึ้งลึง น่ากิ๋นครับ ขอบคุณนะครับตี้อุตส่าห์ติดตามรับชม ปะกั๋นคลิปหน้านะครับ หัวไม้มือเกือบแดงครับ กุ้ยขึ้นมาปุ๊บ ติ๊กน้ำข้าวใส่ไปเลยครับ จะได้ปากวับๆ เลย สุดยอดครับ